โอ้ โอ้ ว้าวอะไรเต็มฟ้าไปหมดโอ้ ก่อนจะไปดูคลิป ขอคนละ1ไลค์ด้วยนะครับ อ้อลืมไปตอนนี้ช่องผมมี Super Thanks แล้วนะครับทุกคนสามารถ donate กันเข้ามาได้เลยผ่าน Super Thanks และก็ถ้าไม่อยากผ่าน Super Thanks มีลิงก์ donate โดยตรงอยู่นะครับใต้ลิงก์นี้เลย นี่นะครับทุกคน KAR98 ผมได้มาแล้วนี่ใน Battle Pass ใหม่ของเรานั่นเอง ซีซั่น4โคตรเท่โคตรโหด เดี๋ยวเราจะเอาไปลองเล่นกันดูนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหน โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วนะครับ Marksman ยังไงก็ตายนะครับเม็ดเดียว เว้นแต่ขานะขาน่าจะต้อง2นัดแต่ตรงขา ขา2นัดนะครับทุกคน งั้นเราลองมาเปลี่ยนเป็น Battle Royale เกาะ3เม็ดในหัวก่อน โอ้โห2นัดตายนะครับตามสเต็ปนู่นนะ เฮ้ยเอาเชี่ยยิงไม่โดน2นัดตายนะครับตามสเต็ปลองตัว โหตัวก็2เม็ดเหมือนกันว่ะ ตัวก็หัวเหมือนกันเลยนะระยะไกลอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้หัวหรือตัววะน่ะดูไม่ออก อ่ะ ก็2เม็ดเหมือนกันนะครับทุกคนระยะไกล เดี๋ยวลองเอาไปดูในโหมด multiplayer กันก่อนนะครับ Battle Royale ไว้วันหลังละกันผมยังเก็บเลเวลมันไม่เต็มอ่ะไว้แต่งดีๆก่อน และนี่ก็คือ KAR98K ของเรานั่นเองนะครับแบบยังไม่แต่งอะไรเลยโอ้โห เชี่ยแพทนี้เข้ามามีชักกระสุนออกมาว่ะอันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะทุกคนโอ้โห อุ้ยนิ่งนะเนี่ย นี่ไง อุ้ย นี่ไงโอ้โหอะไรอ่ะ3ตัวเลยเหรอเกิน นี่ไง ปิงผมโคตรเยอะตอนเนี้ย โอ้เอา ทำไมตรงนั้นสมรภูมิรบหรือไงวะน่ะ <laughs> ปิง101อยู่ เซิร์ฟเอเชียจริงไหมเนี่ยยิงไปแล้วแม่งกว่าจะตาย รู้สึกได้เลยอะ โอ้โห โอ้ยยังจะโดนอีกอะไรเนี่ยกูหลบมาแล้วนะเว้ย โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรเต็มฟ้าไปหมดเลยอะหรือกูจะรอดไงอะ อุ้ยทำไมยิงไม่ออก โอ้โห กระสุนด้านนี่ยิงไม่ออก มันบ้าคลั่งไปหมดแล้วโอ้ โอ้โห แย่แล้ว โอ้ ยิงไม่แม่นเลยวะ นี่ไง นี่ไง โอ้โหมันเยอะจังวะตรงเนี้ย อุ้ยตรงนี้แม่งเกินไปจุดมั่วสุมเลยนี่ว่าตรงเนี้ย เฮ้ย ล่วงไปวะล่วง มาเราลองแต่งไปนิดนึงแล้ว ดูดิจะเป็นไงบ้างคูณ4อุ้ย อุ้ยเอ้ยกูปิงอยู่อีกเหรอก็ไม่ปิงแล้วนี่หว่า มันเล็งช้าจังอะ เล็งช้าจริง อันนี้ไม่โมเมเลยเล็งช้ามาก โอ้โห อุ้ย กูโดนตระกูลเดียวกันยิง กูเล่นยังกึ่มเลยอะ อ๋อรู้แล้วเราแต่งผิดนี่ว่า ผมแต่งผิดนิดหน่อยทุกคน เดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวลองไปเอาออกก่อน นี่ตอนแรกเรา ไม่ควรเอาอันนี้มานะเอาเถอะ อุ้ย ความเร็วกระสุนถึงจะเพิ่มนี่ไงเล็งเร็วละ อุ้ยโอ้โหไม่ตัวข้างหน้าก็ตัวข้างหลังไม่ตัวข้างหลังก็ตัวข้างหน้าแม่งมีอยู่แค่นี้แหละ ฮะ นี่ไง ฮะ ฮะ โอ้โหกูยิงไม่โดน ใครเลยอ่ะ โหเพื่อนมึงยิงไม่โดนได้ไงอ่ะ นี่ไง เพราะมันเป็นแมประยะใกล้เนาะ ลืมไป เราก็ควรจะเอาอะไรที่มันเหมาะกับด่านนี้มาอุ้ย เพื่อนแม่งปิดประตูพอดี นี่ไง นี่ไง red dot เฉยๆก็เอาเรื่อง เอาแบบที่มันมีติดเลเซอร์มาด้วยดีปะวะ อุ้ยไอ้เหี้ย นี่ไง เอาเรื่องอยู่ <laughs> มา เราจะไม่ทำให้ตัวเองอับอายอีกโดยการไปแต่งใหม่มาอีกนิดนึง นี่ ถ้ามันไม่ดีเราก็แค่เปลี่ยน เอาไงดีวะเนี่ย กลัวมันจะไม่ดีชัวร์ <laughs> ไม่ดีจริงทำไงเนี่ย โอ้ยิงไม่ตายว่ะ ระยะมันไกล แต่งให้มันอันนี้สั้นน่ะ ปากกระบอกสั้น มันยิงไม่ตาย ผมว่า ไม่ดีนะเนี่ย <laughs> ไม่ดีนะเนี่ย ไม่ดีนะแบบนี้ไม่ดีนะ อุ้ยโอ้โหยิงนานไปหน่อย ฮะ เฮ้ยกูยิงอะไรอะ ไม่ตลกยิงแบบนี้ไม่ตลก มือไม่นิ่งเลยอะเป็นมือสังหารไม่ได้แล้วแบบเนี้ยมือไม่นิ่งเลยอะ โอ้โหเติมกระสุน เฮ้ย โอ้ผมว่าต้องปรับเมาส์แล้วว่ะไอ้เหี้ย ไปก่อนหนึ่ง ไปก่อนสอง เฮ้ยโอ้โห อันนี้พลาด เนาะไปไหนแล้ววะ โอ้ยมันยิงตัวนู้นอยู่มันยังจะมามีโอกาสมายิงเข้าหัวกูอีกนะ นี่ไง ยิงหัว เฮ้ย อยากได้สโคปจังเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อยากได้ไอ้เลเซอร์จัง โอ้โอ้โหมันยิงโดนว่ะ คามันออฟกอดจริงแบบนี้ พอกลับมามันก็ต้องเอาให้โหดหน่อยเนาะ อุ้ย มีตัวอยู่ข้างบนเหรอเพื่อน ได้ตายแล้ว เฮ้ยระยะไกลมันก็ตายนี่นะ แต่ต้องยิงให้โดนหน้าอกอะ โอ้โห ยิงให้โดนหน้าอก แค่นั้นแหละ นี่ไง อุ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มือนิดหน่อย นี่ไง เป็นไงอะ อุ้ย โอ้โหกูยิงไม่ออก ปิงไหมไม่ปิงนะ ทำไมมันยิงไม่ออกวะเมื่อกี้ทำไมยิงไม่ออก โอ้ย โอ้โหมันเยอะเกิน ข้างบนก็มีข้างล่างก็มา อุ้ย โอ้เติมกระสุน <coughs> โอ้แต่แม่งโอ้โหแม่งพังอะจริงโดนยิงปุ๊บเป้าแบบเบี้ยวเลยอะ อันนี้เกินไป เป้าแบบเบี้ยวหนัก อุ้ยเนี่ยมันยิงไม่ออกมันชักช้ามาก ผมว่าเราแย่แล้วแหละ โอ้โห ข้างบนใช่ไหมนั่นไง นั่นไง อุ้ยอุ้ยโอ้ งอม เฮ้ย อุ้ยเวล500แล้วโอ้มันเด้งมาพอดีเยอะโฟกัสหลุดเลย โอ้โห โอ้โห จัดไป3นัดเลยก็จะโอ้โห โอ้โห ข้างบนข้างบนเห็นละ อุ้ย โอ้โห ปืนเลเวลอะไรแล้วเนี่ย อุ้ย เอ้าไอ้เหี้ยนึกว่าเพื่อนยิงตายมาฟัก โอ้ จีจี เฮ้ยโอ้ เชี่ยอย่างฮาช็อตนี้ เอ้าไอ้เหี้ยพวกมันเหรอ เกิดข้างหลังเลยวะ โอ้ พอปรับช้ามันก็ช้าเกินเฮ้ย หัวแบะไปดิ อู้ผมว่าเราต้องด่านนี้เราต้องแบบปรับสโคปไกลหน่อยวะ แบบไกลๆไปเลย สัก เท่าไหร่ดี นี่เชี่ยอะไรเนี่ยสโคปอะไรเนี่ย โอ้ยสโคปจากความร้อนเหรอ สโคปอะไรวะ ทำไมมองไม่เห็นอะไรเลยอ๋อนี่ไง เพิ่งเคยใช้อะอะไรไม่รู้ มีอยู่ตั้งนานแล้วโอ้โหดูควันทีกูมองอะไรไม่เห็นเลยตาบอดเลย ไอ้เหี้ยกล้องจับความร้อนอะไรทำไมมันมองไม่ทะลุควันวะ อันนี้แค่งงเฉยๆปกติมันมองทะลุนี่นะ เอาเรียวๆอย่างนี้เลยอะ นี่ไง อุ้ยนี่ไงเข้าหัวเป็นไงอะ เฮ้ยข้างบนมีตัวเหรอตายละโอเค หัวแตก อุ้ย หัวแตกเป็นไงอะเฮ้ยได้พันเอ้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้ปลดล็อกอะไรวะโอ้ โฟกัสชอบหลุดเวลามีอะไรขึ้นมาหน้าจอเฮ้ย อุ้ยโอ้โหทำไมกูชอบพลาดวะแบบ นิดเดียวเองอะ นิดเดียวจริง เฮ้ย ไม่โดนหัวได้ไงมีตัวอยู่ข้างบน โอ้ เกิน โอ้ เอ้าเฮ้ยกูเล่นข้างหน้าโดนข้างหลัง ไม่ให้คืน อะไร อุ้ย นี่ไง อุ้ยไม่ตายเออ อุ้ย โอ้โหอีกตัวหนึ่งกูกำลังจะฟรีเลยเฮ้ยนี่ไง สวย อุ้ยไม่ตาย อุ้ย ไม่โบกูยิงไม่ตาย ตาย ตาย อุ้ยไม่ตาย เอาเรื่องเอาเรื่อง โหดโหดโหด ใครที่เล่นคาวโหดก็ ผมฝากด้วยละกันเด้อฝากแนะนำของแต่งที เฮ้ย